อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อย เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยววัด วัดป่าภูหายหลง ไม่รู้กล้องจะซูมถึงหรือเปล่านู่นบนยอดเขา นะ วัดป่าภูหายหลงมีโบสถ์อยู่บนยอดเขาเลย นะ ไปเดี๋ยว จะพาไปเที่ยวที่วัดก่อนจะไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องด้วย ไป อ้าวตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางมาใกล้ถึงวัดแล้วนะ น่าจะมองเห็นแล้วล่ะ นี่ วัดป่าภูหายหลง อ่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัดละ มาถึงที่จอดรถ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปไหว้พระอันข้างบน นี่ทางขึ้น ทางขึ้น ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เนาะ อ่าเพราะทางนั้นทางรถลง เดี๋ยวรถเหยียบ นะมาเที่ยววัดอย่าลืมนะดูป้ายให้ดีๆนะ ทางมันชัน
ไม่โควิด
<laughs> เว้นระยะห่างยันรถอ่ะ ยังไม่หมดนะ ยังจะต้องขึ้นไปอีก อีกเยอะ นี่ก็คือทางขึ้นไปอุโบสถข้างบน โอ้เหนื่อย อืมไม่รู้มันเป็นอำเภอเมืองหรืออะไร เมื่อยแล้วครับ โอ้ครับครับ นะ
แอลกอฮอล์
เข้ามาก็วัดอุณหภูมิ ล้างมือ เออ ล้างมือ วัดอุณหภูมิ เออ
เอาดอกไม้ตรงนี้เด้อเอาดอกไม้ตรงนี้เด้อ เออตั้งหน้าห้องนี้แหละ อาจารย์ขออนุญาตไปเขาสักการะข้างในเด้อ เขาสักการะด้านใน
ครับ
อยู่ไก่บ่นี่อยู่ไก่บ่
อ๋ออยู่ไอ้ มวกเหล็กใช่ไหมครับ
อ๋อขอบใจหลายๆมาเยี่ยมอาจารย์ดูๆเด้อ
ครับผม โอ้ข้างก้อนก็มา มาแล้วเดี๋ยวมัน จะมาเรื่อยอยู่ครับ ครับ เออเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยอย่าลืมถ่ายวิดีโอแล้วเอาลง เฟซบุ๊ก ด้วยเด้อ
ครับครับเดี๋ยวลงให้ครับ
เออเออเออลง เฟซบุ๊ก
<coughs> นะ เข้ามาแล้วก็เนี่ยมันจะมีดอกไม้ธูปเทียน ตู้บริจาคเดี๋ยวเอาธูปเทียนจุดข้างนอก ไหว้พระ ซึ่ง จากที่จอดรถเดินขึ้นมาไหว้พระนี่เป็นจุดแรก นี่มาดูนี่เลย เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเก้า เก้าจุดด้วยกันเนี่ย นะจุดนี้คือจุดที่หนึ่งเป็นศาลา อนานโยอุปถัมภ์นี่จุดแรกคือจุดนี้ เนี่ยจุดนี้ เดี๋ยวเราไหว้พระตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาจุดที่สอง นะไล่ไปเรื่อย ทั้งหมดอ่ะเก้าจุด อ่ะเดี๋ยวตามมาดูวิวข้างนอกอ่ะนี่ก็เป็น บรรยากาศวิวข้างนอก ตรงที่ ไหว้พระจุดที่หนึ่ง นะเราอยู่จุดที่หนึ่ง ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดที่สอง เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันต่อ ไปเดี๋ยวตามมา ด่างพอไหม
ด่าง
ฮะ
ด่าง
ด่างพอไหม <coughs> สีอ่อนก็มีนะเมื่อกี้สีเข้ม นี่ดอกกระดาษ ไม่เห็นนานแล้วนี่ จุดไหว้พระจุดที่สอง มาเดี๋ยวขึ้นมา อยู่ตรงเนี้ย แต่อยากให้ดูวิวนะยิ่งสูงยิ่งสวย เนี่ย นี่เป็นจุดไหว้พระจุดที่สอง เฮ้ยข้างล่างเป็นอะไรมาข้างก่อนไม่ได้สังเกตเลย <coughs> มาเดี๋ยวเราไปจุดต่อไป ขึ้นไปอีก อ่ะเดี๋ยวมาจุดที่สาม อ่ะนี่ก็ จุดที่สาม พระศรีวลี อันนี้อะไรนี่ โอ้หลวงพ่อหลวงพ่อโสธร นี่นั่นนี่ จุดไหว้พระจุดที่สี่ อันนี้คืออะไร
โอ้นี่เหรอ
อันนี้ไอ้รอยพระบาทเนาะเออ ฮะโอ้
แปด
ยี่สิบแปด นี่ยี่สิบแปด
อ่านเลย ไป
จุดที่หก
ใบที่ยี่สิบแปด
นี่จุดที่เจ็ด พระสังกัจจายพระสังกัจจาย มาเดี๋ยวเราเจ็ดแล้วเดี๋ยวขึ้นไป บูชาพระข้างบน
เลื้อยพันคอร้องตายเลยหนู
มา ไปจุดที่แปด กล้องถึงไหม ไอหอเอ็นนะนะ นู่นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อะไรเอพิซ่า <laughs> หอเอ็น
ไอที่ นึกชื่อไม่ออกอ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดป่าภูหายหลงนะ ตำบลวังกะทะ
เดี๋ยวพูดแปลกได้
อำเภอปากช่อง
แปลกได้ไง
และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของไอ้วัดป่าภูหายหลง ซึ่งเป็นสถานที่ร่มเย็นเงียบสงบ น่ามาเที่ยวอีกที่นึงนะ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยดูวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ฮะ
ยืนตรงกลาง
เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย แต่ตรงนู้นจำไม่ได้ว่าวัดอะไร แต่ว่าต้องไปดูในคลิปครั้งก่อนที่ไปเที่ยว อยู่นู่นเลย ขึ้นมาข้างบนก็จะเห็นวัดอีกหลายวัดนะที่อยู่บนเขาอ่ะแต่ไม่รู้ว่าวัดอะไรมั่งเดี๋ยวค่อยไป
ได้ได้เก็บ
เออเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยไปนั่นไปเรื่อย
ชั้นบนมีห้องน้ำด้วยเหรอ
มี
ชี้ไปทางนี้
อ้าวคุยกับห้องน้ำแล้วกู <laughs> ถามกูกูตอบไปเลย <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดู พระพุทธรูปในอุโบสถกัน นะเดี๋ยวมาไหว้พระ เฮ้อ อึ๊บ
ทำเราอยู่เลยเหรอ
อืม เดี๋ยวทำบุญกัน เออแผ่นทองอยู่นี่ เอาไปปิดลูกนิมิตไป อ่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปติด ทอง ติดทองลูกนิมิตกันเนาะไป นี่เลยไหม เฮ้ยลูกโลก
เอ้า
<coughs> อ่ะแปดจุดละเดี๋ยวเล็กหนึ่งจุดเดี๋ยวไปไหว้พระจุดที่เก้ากัน
ตรงไหน
นี่ข้างล่าง ต้นศรีมหาโพธิ์นะจุดที่เก้านะไป
นี่เหรอ
อ่ะ นี่เป็นจุดที่เก้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นี่นะ อ่ะช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วใบร่วงหมดแล้ว
เขียนได้
เออ นี่นะ นี่จุดที่เก้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่พาไปกันเมื่อกี้ก็เก้าจุดก็คือยังไม่ได้ลงไปจุดที่ห้าเนาะเป็นศาลาโลกอุดรก็ไม่ได้เดินลงไปจุดเดียว อ่ะ สำหรับทริปวัดป่าภูหายหลง ก็คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้าก็ว่าจะมาอีก ซึ่งเป็นสถานที่ร่มรื่นร่มเย็น เงียบสงบ น่ามาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ของอำเภอปากช่อง อ่าส่วนเส้นทางก็สามารถที่จะหาใน Google Map มาได้ ตาม จี พี เอส ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะมาเที่ยววัดอีกวัดหนึ่ง ในอำเภอปากช่องเป็นวัดที่อยู่ สูง บนภูเขานี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยว เข้าไปหาอะไรทานในปากช่องกัน หรือว่าจะไปทางเขาใหญ่ก็ยังไม่รู้ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กินเที่ยวไปเรื่อย channel สวัสดีครับ